สวัสดีครับ พระคาถาชินบัญชรเป็นบทสวดมนต์บทหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมสวดมนต์มากที่สุด สันนิษฐานว่าพระเถระชาวล้านนาเป็นผู้แต่งขึ้น และเป็นพระคาถาสำคัญในพิธีกรรมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งปรากฏหลักฐานในพระราชพิธีจักรพรรดิราชาธิราช ต่อมาได้ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ขึ้น โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ หรือหลวงพ่อโตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงพระรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่สี่ บทสวดชินบัญชรนี้ยังพบในประเทศพม่าและก็ประเทศศรีลังกาอีกด้วยนะครับ พระคาถาชินบัญชร โดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร แห่งรัตนโกสินทร์ เพื่อให้อานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาชินบัญชร ให้ตั้งจิตใจให้เป็นสมาธิ ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงพระบูชา เจ้าพระคุณสมเด็จด้วยคำว่า
ยาสนากตาพุทธา เอตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เย ปิวิงสุนราสภา อันนังกลาทโยพุทธา อาทเวสตินายกา สัพเพปฏิสิตาไมหัง มาทเกเตมุนิสลา สิเตปฏิสิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิสิโตไมหัง อุเลสัพพคุณาคโล อาทเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โอทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล ก สโพจะมหานาโม โอ อาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โส ปิโตมุนิพงคะโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โส ไมหังวัฒเนติจัง ปฏิทาสิคุณากโร โกโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทเสวลี เทราปัญจอิเมชาตา นาลาเตติลกามมา เวสาสิติมหาเทรา วิจิตาจินสาวกา เอเตสิติมหาเทรา ทิสวันโตชิโนรสา ชาลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันติตา ราชนังปุระโตอาสิ ทาคิเนเมตสุตกัง ทาจักขังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจา อาตานาติยสุตกัง อากาเสชตนังอาสิ เตสาปาการสันติตา ทินานานังวรสังยุตตา ตาตาปาการลังกตา วาตาปิตาดิสัญญาตา ปาหิรัชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันโต อานันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิเตนะ สัทธาสัมพุทธปัญจเร ทินะปัญจลมัจจามิ วิหารันตังมหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุลโค ทินานุภาเวนะจิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญจเลติ
คำแปลพระคาถาชินบัญชร พระพุทธเจ้าและพระนราชทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามหาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคืออริยสัจธรรมทั้งประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี ยี่สิบแปด พระองค์ คือพระผู้ทรงนาม ว่า ตัณหังกร เป็นอาทิ พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมา ประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลานะอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐ คือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญ ทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระองคุลีมะ พระอุปาลี พระนันทะและพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจจุนเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระองคุลีมานปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระทชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร และพระอาตานาติยสูตรเป็นเครื่องกั้นกลางดุจหลังคาอยู่บนนภาอากาศ อนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลายนอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิดมีศิลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตปราการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอานันตจินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชระแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวะทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชรข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครองปกปักรักษา ภายในเป็นอันดีฉะนั้นแล ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้าชนะข้าศึกศัตรู ด้วยอาณาอานุภาพแห่งพระธรรมชนะอันตรายทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติ และรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดร์เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ